เพชร
แก้ห่อเขาน้อย
อีแม่หนูอีพ่อจันด
ข่อยว่าเสียวกองีโฟมมาเขาก็บ่ได้เอามาโอ้
ก็ได้มากินซะมื้อนี้มื้อบุญเขาพระรับดิน มา
บ่ได้เอากองโฟมมาใส่ให้กุ้ง
กล้องของผู้ใดคันนี้
ข่อยเอาโปกไว้หันละข่อยบ่ได้เอามา
เบิ่งเบิ่งโอ้ยจะเฝ้าจะเฝ้า
แกะออกมาจากเปียงแน่
เอา มาอยู่มากินเด้อพ่อใหญ่ถึงพ่อจันดี นี่ มีลาบมีก้อยซีนงัวเด้
เนาะ
อ
อันนี้ของไอ้หน้าอีแม่หนูมา
เอาพ่อใหญ่ถึง อีพ่อจันดีอีแม่หนูเด้อมากินน้ำลูกน้ำเต้าอีแม่ตุนแม่สม
อีแม่ตุนเมื่อนั่นล่ะอีแม่ตุน แม่ถวินพ่อถวินอีแม่สม
เออแม่ตุนแม่
เอาแม่สาวออกไปนะ
สม เอานี่ล่ะกินน้ำกันนั่นล่ะ
นี่ผลไม้
แกะอันนั้นออกเนี่ยเต่า
หมู่พี่หมู่น้องเฮา
คุณเอ้ยแกะถุงแกะนะแนวอยู่แนวกินถุงว่าบ่อึดบ่อยาก
อืม
สมงัวอึดอีแม่ใหญ่แล้วมักสมงัว
อยู่เบิ่ง เบิ่ง
มาเมื่อกี้เมื่อน้องนั่นล่ะยายกินเอ้ย
อืมเอา หมากมื้อนี่ก็ห่อไปกิน
ยายกินเลยเท่ายุ่นเอ้ยมากินมากิน
นี่หมาก
เออ นี่มีฮอดเพียกฮอดก้อยฮอด
เอา
อืม
มัน
นั่นล่ะมีกูแนวล่ะมาอยู่มากิน
อืม
โอ้ย
ไต้เทียน มา ให้อยู่ดีไม่แห้ง กินแล้วให้ลูก เต้าอยู่ดีไม่แห้ง
เบียร์มาไต่เสียนนะเบียร์
อย่าให้มีโรคมีภัยมีพยาธิอาฆาต
หาไปขนไปเขาก็เป็นที่หมูตายก่อนน่ะ
เออ หาไปสู้กันกิน
เออ หาไปขนไปอยู่ไปกินเออเอา
เบียร์ไต่เสียนเนี่ย
เจ้าแม่ธรณีขอฝากขอฝัง ให้ไปฮอดพ่อใหญ่ถึงพ่อใหญ่เลิศพ่อใหญ่แม่ใหญ่ยุ่น
ไฟแฉกอยู่น้ำแม่ แม่ยุ่นขวัญท้องพอ
เอาไตแล้วก็เสียบน้ำเขานั่น
ไอ จ้า ไปก่อนลูกไปก่อน
อืมให้คนกิน
บัดนั้นยังกินลูกให้เพิ่นกินก่อน
อืมเสียบน้ำเขาเสียบหมองได้ได้ก็เสียบ เอามาเด้อให้ได้อยู่ได้กินแม่ธรณีก็ไปเอิ้นไปเหียกมาแม่ใหญ่เลิศอีแม่หนูพอจานดี
อีแม่ยุ่นขวัญทอง
แม่ตุน
อีแม่หนูตาลดง พอดีตาลดง
แม่ยุน แม่
ท้องยุ่นขวัญทอง พอบุญเลิศขวัญทอง
ได มายังกินท้องหนู เอาไตเห็นหงมากิน มาน้ำแสงตูบแสงเทียน
เอาบัดนี้
มากินเออไม่ยยุ่นก็ได้ยายอึดให้อยาก
อีพอถวินบัดพิเศษก็ไม่กินน้ำกัน
อืม อืม
มาเอาไปน้ำกัน
อืมอืม
ผู้ใดบ่ได้เอิ้นซื้อก็มาน้ำกันล่ะทุกพี่น้ำน้อง
เออมากันบ่ญาติพี่น้องนั่นล่ะเอาโอ้ยเด้อโอ้ยจะว่าจังแม่เว้อก็ว่าแต่ปู่ย่าตายายผู้ใดอยู่ไสก็ให้มาอยู่มากิน มื้อนี้เดียนดับคุณเขาพระรับดิน มาหาบมาหามเอาอย่าให้อึดให้อยากเอา.